เฮ้ยทำไมมันแดงเยอะอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนจะวีแล้วนะ คือพี่จะวีแล้วนะ หนูยังแดงอยู่เลยข้ามเลย เนี่ยหลุดเลยอีกแล้ว Oh my god มึงจะแกล้งกูไปได้ต้องเป็นตัวใหม่ละ Why Ancient
Are you hungry? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
มาค่ะวันนี้เราจะมาสุ่มคุกกี้ตัวใหม่นะคะ คุกกี้รสเฟตตูชินี่นะคะ หรือในชื่อไทยเฟตตูชิเน่นั่นแหละ อ่านได้สองแบบนะคะ เราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะ จนกว่าชีจะขึ้นห้าดาว วันนี้เราจะเอาแค่ห้าดาวพอนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้ตัวนี้มากน้อยเพียงใดนะคะ เราอาจจะเริ่มจากในส่วนของพิมพ์ขาวก่อนละกันเนาะ อ่าเราจะสุ่มหนึ่งร้อยสิบนะคะ ไปเริ่มเลย เราจะรีบไปเลยนะคะ มา วายตาหวาน ขอดูพิมพ์ตัดว่ามีกี่พิมพ์ แล้วเราจะ skip เลยโอ้ยสองพิมพ์อันนี้นะ skip ไปเลยจบ นี่นะคะ ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่ะร้อยสิบตรงนี้
สาธุเถอะค่ะถ้าสมมติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเค ไป อย่าได้แคร์นะคะ เรามาล้างเกลือกับตู้นี้ก่อน อย่าได้แคร์ถ้ามันจะเกลือ โอ้ยตาหวานอีกละ เอาดีๆ คือฉันนะตั้งแต่เล่นมาตอนเนี้ย ฉันยังไม่เคยได้โกชีสนอกตู้เลยนะ โอเคอะโฟกาโต้เพื่ออะไร ฉันได้การันตีแค่ตัวเดียวแล้วก็คือจบเลย แล้วก็ไม่เคยได้นอกนั้นเลย แบบสุ่มระหว่างทางก็ไม่เคยเจอชีเลยนะ คือแบบอย่างน้อยก็โผล่มาสักตัวได้ไหมคะ ในตู้พวกเนี้ยแค่ตาแดงตาแดง เอาไปต่อไปต่อ เราจะรีบสุ่มเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเอ่อสุ่มเฟตตูชินี่ขึ้นดาวได้แล้ว เราก็จะอัพดาวชีเรื่อยๆเนาะไว้ทำไมตาแดงจังอะเอาไปค่ะ โอ้โห เพิ่งจะมาการันตีหวาน เอาแบบจึงๆได้ปะสักตัวหนึ่งจึงๆโอ้ยสองตัวค่ะไว้รอบนี้ฉันว่าฉันแบบอยากลุ้นอะเดี๋ยวขอลองดูสิ โอเค epic โอ้โห ป่านางเสือ โอเคแฮไปเรื่อยๆค่ะ อย่าได้แคร์ค่ะ ล้างเกลือที่ตู้นี้ไป แต่ไม่แน่อาจจะเกลือทั้ง ทุกตู้เลยหรือเปล่า แต่ก็อย่าได้แคร์ค่ะ เกมมันแกล้งก็ปล่อยมันค่ะ โอเค epic ข้าม เนี่ยเกมแกล้งแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเกมแกล้ง เอาไปต่อ เนี่ยแกล้ง อันนี้คือแกล้งเกินเนี่ยคือแกล้งเกินหนู อ่ะโอเค ตะวันละ เอามาค่ะ สักสามตัวได้ไหม ตัวหนึ่งข้ามเลย โอ้ได้สมุนไพร อ่ะตัวนี้เสร็จไปแล้วนะ ตรงนี้เจ็ดสิบแล้วก็ไม่แน่ใจว่าใช้เพชรอีกเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราจะเอาแค่ห้าดาว ไปเลย ไม่ถึงกับตาแดงเลยนะคะ ไปต่อ คืออย่างน้อยอ่ะ ห้าดาวนะ แต่ยากอยู่นะ อาจจะไม่ได้ก็ได้นะห้าดาวอ่ะ เพราะว่าไอตัวบาชีสเค้กอ่ะ
สาธุเถอะค่ะถ้าสมมุติว่ามีสิ่ง
ฉันยังไม่ห้าดาวเลยนะ
ศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
เพราะว่าฉันไม่ค่อยได้สุ่มชี โอ้โห ตาแดงสนั่นเนอะ ทำไมหรอ เพราะว่าแพทนี้เติมน้อยหรอฮะ เออ กว่าจะตาหวาน เพราะว่าแพทนี้ฉันเติมน้อยหรอเดฟซิเตอร์ เธอเลยเอาแต่อะไรมาให้ฉันเนี่ยหืม แต่แพทนี้ฉันเติมน้อยมากนะพูดเลย อันนี้มันลุ้นนะ ต้องเป็นตัวใหม่ละ Why Ancient อย่าบอกนะ โอ้ยจอบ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  <laughs> เอาเป็นว่าจอบ เอาเป็นว่าจอบ ไอ้แก่ มาทำไมฮะมึง เอาเป็นว่าจอบนะคะ <laughs> อันเนี้ยเขาเรียกว่าแกล้ง เนี่ยแบบเนี้ยเกมแกล้ง อ่ะ การันตีตาหวานละ อันเนี้ยเขาเรียกว่าแกล้ง อ่ะตัวน้อง อ่ะข้ามสิ เออ มาสักทีตัวใหม่เนี่ย กว่าจะมากว่าจะแล้วหนู ให้มันแล้วสักทีค่ะ ได้แล้วแบบเป็นตัวนะ คุกกี้เฟตตุชินี่ แบบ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  มาเราจะเริ่มใช้เพชรจริงแล้วนะคะ เอาไปเลยไป เริ่ม คือเริ่มใช้เพชรจริงปุ๊บ คือกล้าหาญมาตัวเดียวเลย แบบ fearless ไปเลย โอ้โห ยังไม่ได้ดาวหนึ่งเลยค่ะ ฉันว่านะ ที่ฉันบอกว่าจะเอาแค่ห้าดาวเนี่ย คือน่าจะ ไม่น่าจะแค่ห้าดาว เอาแค่สามดาวพอแล้วมั้งเนี่ย โอเค การันตีตาหวานละ เฮ้ย คือมันจะได้แค่นี้เองเหรอ คือมันจะจึ้งมากกว่านี้ไม่ได้หรอคะ เออ สองตัว ขออนุญาตลุ้นนะ รอบนี้ เมื่อกี้ได้เศษราชินีมา ขออนุญาตลุ้นนะคะ รอบเนี้ย จะขึ้นดาวได้ละ โอเค ตัวใหม่ไหม เอ่อ เอ่อ ยูนิคอร์น เอ่อ มาเอาอะไรจ๊ะ มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มาละค่ะ มาละค่ะ โอเค เฟตโตชินี่ปะ โอ๊ย อะไรหนู หลุดเลทสนั่นเลย จริงๆนะเนี่ย คือได้แค่สามดาวหรือเปล่าเนี่ย เอาดีๆ ยังไม่ขึ้นหนึ่งดาวเลย นั่น ไว้ได้เศษโกชีสมาสองเศษ
ดีเหรอ ชีวิตกูเนี่ยฮะ
ไว้อีกสองเศษฉันจะขึ้นดาวได้ละ <laughs> โกชีสฉัน ขอหน่อยเถอะ สักนิดสักหน่อย โอเค ขึ้นดาวได้แล้ว เดี๋ยวไปขึ้นก่อน เกลือจังเลยอะ ออกแนวเกลือนะคะ ขึ้นดาวดาวแรก คือนานมาก ก็จะได้แต่ละดาวต่อเลยค่ะ อันเนี้ย ตาเดียวอีกละ ตัวเดียวอีกละ อันนี้กี่ตัว โอ้โห สามตัว สามตัวแล้วมาเป็นพ่อมด คือจบ เอาหวานไหม แดงช้ำ เอาดีแอบแกล้งอยู่นะเกม เพราะว่าฉันเติมน้อยหรอ หรืออะไร เดี๋ยวขอดูพิมพ์สิ ตัวเดียวข้ามเลย มะม่วง คืออะไรคะดาวเต็มละ เออ มาตาหวานตาหวาน เฮ้ยแต่คือดาวเฟตโตชินี่ที่เราพยายามจะหาคือยังหาไม่เจอเลยเนี่ย ตัวเดียวอะ รสนม ลดเกิน คือลดเกินบางที พ่อมดมาชำ อันนี้เขาเรียกว่าเกมแกล้งเนี่ยพ่อมดมาชำ เขาเรียกว่าเกมแกล้ง ดูดูมัน เอางี้นะ เอาเศษ โกชีสสองเศษมาให้หน่อยก็ได้ค่ะ อันเนี้ย ตาหนูยังแดงอยู่เลย อันดีๆฉันว่าฉันเอาแค่สามดาวดีกว่าวะ ยังไม่ได้เลยค่ะ สองดาวยังไม่ได้เลย โอ้ยทำไมมันแดงเยอะอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนจะวีแล้วนะ คือพี่จะวีแล้วนะหนูยังแดงอยู่เลย คือพี่จะวีแล้วนะคะ หนูจะเลิกตอแหลได้หรือยัง อ่าหนูยังแดงอยู่ คือพี่จะขอวีแล้วนะคะ จะเลิกได้หรือยังเดฟซิตเตอร์ตาหวานสักทีนะมึงเนี่ย โอ้โหกว่าจะมาค่ะ ต้องให้กูวีนก่อนเหรอนี่อย่าให้กูต้องวีนนะคะเดฟซิตเตอร์ มาดูผลงานมึงเนี่ย ได้แค่สองดาวเองแล้วตัวก่อนนะเนี่ย อีแบชชีสเค้กเนี่ยกูก็สุ่มไปเนี่ยเกลือเนี่ยได้แค่สี่ดาวเองมึงต้องให้กูเติมอีกเท่าไหร่ กูถามหน่อย เติมก็เติมเยอะแล้ว ให้ดวงกูบ้าง นี่ต้องให้กูด่านะคะ แล้วคือยังแดงอยู่เลยนะ ได้เวลาวีนละ หวานน้อยมาก อย่าให้พี่ต้องด่านะคะเดฟซิตเตอร์ เออสองตัวสักที อันนี้ข้ามเลย เริ่มเลยค่ะ Epic เอ้ยนี่มันตัวอันนี้ปะ อ๋ออันนี้มัมมี่เฟตตูชินี่ คือแบบภาพโหลดของเชียคล้ายๆกับไอ้แบร์ชีสเค้กอยู่นะ เออได้สักทีต้องให้วีนก่อนเหรอคะเออถึงจะยอมโผล่มาในโหนเอาดีๆนะอย่าเล่นกับระบบนะ ระบบการวีนเออ มาสองตัวสักที หลุดอยู่นั่นแหละพี่วีนปุ๊บหนูโผล่มาเลยขึ้นสามดาวเลย ยังไงคะต้องให้พี่วีนเหรอเดี๋ยวฉันจะสุ่มให้ถึงประมาณห้าหมื่นเพชรแล้วฉันพอแล้วนะเพราะฉันรู้สึกว่า <laughs> มันเกลือเกินค่ะ ดูดิ คือมันยังแดงเลยเนี่ย คือมันจะไม่หวานเลยนะเนี่ย ดูดิ เอาสักประมาณห้าหมื่นแล้วก็พอแล้วนะ โอเคหวานละ คือบางทีก็แรงเกินอะ ข้ามเลย เนี่ยหลุดเลยอีกแล้วรอบสุดท้าย โอเคตาหวาน เอางี้นะ เบื่อละ skip ไปเลยนี่เห็นปะ อุ้ยแล้วได้สามตัวได้ Black Pearl <laughs> คืออ่ะ คืออ่ะ พี่ดาวเต็มแล้วค่ะหนูคืออ่ะเดี๋ยวฉันขอสุ่มทุกอย่างเลยนะ วันนี้ฉันจะเอาทุกอย่างเลยนะอ่ะ ต่อมาก็จะเป็นสมบัติอ่ะ พอละ ในเมื่อเกมมันขายแกงตู้เฟตตูชินี่แล้วใช่ไหม แล้วก็สุ่มอย่างอื่นให้มันครบ นี่นะคะ เอาให้หมด ได้แหละเออคือสมบัติฉันยังเวลไม่เต็มเลยนะเนี่ย หรือบางทีอาจจะต้องสุ่มคุกกี้เพิ่มแหละเพื่อที่จะได้เอาไมเลจมาแลกไอ้สมบัติอะ เออมันค้างนะคะ โอเคโอเค สุ่มไปให้หมดค่ะ อ่ะอันนี้คือสิบสองละ ก็จะเหลือแค่พายุทรายนะคะที่ยังไม่สิบสองต่อมาค่ะอ่ะตู้โกชิตอีก ห้าพันห้าสิบ โลนะคะไปเลย ไปเลยให้มันรู้กัน อ๋อตาหวาน มา อีตู้เฟตตูชินี่มันเกลือแล้วตู้นี้ต้องชำสองตัวไปเลยสิคะ มา
แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
ให้มันปัง ให้มันช้ำ มาดูการสองตัว วิเดี๋ยวนะเมื่อกี้กี่เศษอะขึ้นดาวได้ยังอะ เหมือนจะขึ้นได้หรอปะ มา ลอมเลย <laughs> epic เอ่อ พอหมดเหรอจ๊ะ โอเค อีกตัวหนึ่ง เอาให้มันเจิ้งเอาให้มันเจิ้ง โอเค epic จบ อ๋อแต่คือได้สองเศษจริงด้วย อีดอกซอสพริกมาทำส้นตีนอะไรคะฮะ ถามหน่อย อุตส่าห์บิวขนาดนี้แล้ว ตาแดงแล้ว คือขึ้นดาวได้เพราะเก็บเศษอะหนูคืออะไร ตลกเกินไหม ตาแดงแล้ว เหลือเท่าไหร่ละ ยี่สิบยี่สิบ เอาดีๆนะคือมันเกลืออย่างเงี้ยมาตั้งนานละคือฉันแบบ ฉันชินแล้วอะ <laughs> ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรละแต่ขอด่าหน่อยเดฟซิเตอร์ ขอด่าหน่อยว่า จะเกลืออะไรขนาดนั้นคือต้องให้เติมเพิ่มก่อนเหรอถึงจะพอใจหรืออะไรฮะ ขอด่านิดนึง เพราะออกแนวเริ่มเยอะเกิน เห็นปะได้ epic โหน ได้ฮัตตาแตงมาได้ใช้อยู่ ใช้อัพดาวอยู่ เห็นปะคือชีชอบแกงเกิน อ่ะตาหวานเอก คือฉันเนี่ยนะตั้งแต่สุ่มมาไม่เคยได้ก่อนการันตีเลย แล้วได้สองตัวอีกแล้ว Oh my god มึงจะแกล้งกูไปได้ เดี๋ยวมันก็ให้กู epic สองตัวเอก Oh my god ฉันเหนื่อยใจมาก ขอแบบเป็นตัวเป็นตนเลิศๆเลยอะไม่ได้หรอ เนี่ยเห็นปะชีให้ฉันได้ epic ละ คือฉันรู้อนาคตแล้วเนี่ย คือมันแกล้งฉันมาฉันไม่เคยได้ก่อนการันตีเลย เห็นไหมเห็นปะ ตอแหล มีตู้นี้อีก <laughs> ตู้ครีมคอตเต็ดนี่อีก อ่ะ เอาให้มันหมด มีอะไรสุ่มให้มันหมด สามสิบโล อ้าวตาแดง ว่าได้เศษมาสองเศษโกชีต อ้าวไปอีกยี่สิบโล มึงแดงให้มันหมดไปเลย เออ มึงอยากแดงแดงไปเลย อ้าวยังไง ยังแดงอยู่ไหม โอ้ไม่แดงเลยโอ้โห ไม่มีตาเลยค่ะรอบนี้ ไหนๆเพชรมันก็จะหมดแล้วกูสุ่มแม่ให้หมดไปเลย <laughs> สุ่มแม่ให้หมดไปเลย ตาแดง อ่ะได้เศษโกชีสมาสามเศษ คือมึงอยากเอาเศษมาได้ปะ เอาเป็นตัวมาได้ปะนั่นกวนตีนกู นั่น มึงยังจะเอาเศษให้กูอีกมันได้ยินกูแน่เลยค่ะ สุ่มแม่หมดไปเลยตาหวานข้ามไปเลยนี่ได้เฟตตูชินี่มา สุ่มแม่งมัน สุ่มไปให้หมด
สาธุเถอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
ตาแดง เอาไป จะหมดแล้วเนี่ย ตาหวานแล้วตาหวาน <laughs> อ๋อ เอามาสักห้าตัวเลยนะเอา
ดีเหรอ ฮะ
ตัวเดียว
ชีวิตกูเนี่ย เอ้า
ฆ่าแม่งเลย
เนี่ย
เออมันเพิ่งจะมาตรงเลทช่วงท้ายๆนะเนี่ยเฟตโตชินี่เนี่ย คืออะไร สุ่มตั้งนานไม่ยอมออก ต้องให้กูโวยวายก่อนอีดอกตาแดงแล้ว นี่ เอาไป สามรอบตาแดง ไม่มีอะไรเลยรอบเนี้ย อ่ารอบอีกสองรอบอ้าวข้ามแม่งเลย ตาแดงอีกรอบสุดท้าย ไปให้หมด สุ่มแม่หมดไปเลย <laughs> ตาแดงอีก เออ หมดแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้คือดวงมันก็ไม่ดีเนาะ มันก็ได้สี่ดาว อีนี่คือสามดาวจะขึ้นสี่ดาว วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อ่อมๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้แคร์นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เติมเยอะเหมือนกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยละกันนะคะ ถ้าใครกดไลค์ขอให้ดวงดีกว่าฉันประมาณหนึ่งล้านเท่านะคะ ถ้าใครไม่กด และถ้าใครสมน้ำหน้าฉันในคลิปนี้ขอให้ดวงแย่กว่าฉันหนึ่งล้านเท่าเช่นเดียวกันค่ะ ไปละค่ะ บาย